Doxzilla สารคดีระดับโลก ค้นพบสิ่งใหม่ๆ ทดลองดู 30 วัน 79 บาท ที่ doxzilla.com
ขอบคุณมากนะคะ โชคดีค่ะ
เจฟจะพาเจ้าทามันดัวไปยังบริเวณที่ไกลพอเพื่อที่มันจะไม่หาทางกลับมาที่ห้องครัวนี้อีก
แผนการของเราก็คือเราจะปล่อยเจ้าตัวนี้ครับแต่ว่า พวกมันไวมากเหลือเกิน พวกมันปีนป่ายเร็วมากผมอยากจะให้คุณดูมันมีเรื่องราวของการเอาตัวรอดที่ยิ่งใหญ่มาเล่าให้ฟังด้วยนะครับ ซึ่งบางทีแล้ว เราจะเอามันไปวางไว้บนต้นไม้
ใช่ครับ
แบบนี้ ไม่มีปัญหาใช่ไหมเพื่อน ออกมาเลยนี่คือจมูกของมันครับดูจมูกสิจมูกของตัวกินมด ดูนั่นสิครับ ดูกรงเล็บของมันเห็นไหม สุดยอดเลยน่าทึ่งจริงๆคุณได้เห็นการเคลื่อนตัวของมันการคลานการขยับ ตัวกินมดนั้นเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดที่เรียกว่าเซนาทรินส์ เซนาทรินส์มันเป็นกลุ่มที่ประกอบไปด้วยสล็อตเป็นกลุ่มที่มีตัวนิ่มและ เจ้านี่ มันก้าวไปข้างหน้ามานานหลายล้านปีข้ามช่องแคบปานามาครับ ความหลากหลายของสัตว์พวกนี้ มันจะมีมากกว่าในอเมริกาใต้ซะอีกนะครับ แต่ว่าความหลากหลายของเซนาทรินส์มันก็จะหลากหลายพอๆกับในอเมริกากลาง ส่วนในอเมริกาเหนือนั้นน้อยมากครับ เซนาทรินส์ชนิดเดียวที่ไปถึงอเมริกาเหนือได้อย่างน้อยในปัจจุบันก็คือตัวนิ่มอามาดิโล เห็นไหมครับ เท้าพวกนั้นมีกรงเล็บที่คมมากๆเลย แล้วเจ้ากรงเล็บนี้ก็ใช้ในการปีนป่าย แต่ว่าที่สำคัญก็คือ ทำลายบ้านของสัตว์ที่มันกินเป็นอาหาร และตอนนี้ถึงเวลาของอาหารแล้วครับ พวกมันก็จะไปที่จอมปลวกแล้วก็ จะเริ่มการขุดขุดขุด มันจะแลบลิ้นออกมากินมดครับ มันเหนียวมากๆเลยพวกมันอาจจะกินเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้นเพราะว่าที่มันทำก็คือมันกินมดตัวอ่อน และมดทหารก็จะ กลูกันออกมาทันทีเลยครับซึ่งมดทหารนั้นตัวใหญ่มากแล้วก็เก่งกาจในการป้องกันตัวซะด้วยมันจะกัดแล้วก็ต่อยอย่างไม่คิดชีวิตเลยครับเจ้านี่ก็จะต้องปิดตาแล้วก็ต้องทนออกไปอีกหน่อยนึงหรือว่าไม่ก็หนีไปเลยกลับไปที่รังในภายหลังครับ มันเป็นสัตว์ที่วิเศษมากจริงๆครับ รูปแบบโบราณแต่ว่าเหมาะกับการอยู่รอดในระบบนิเวศที่ลำบากแบบนี้ เยี่ยมมากแล้วครับขอบคุณนะ
ยินดีครับ
ขอบคุณมากคุณทำมันดู ไม่เป็นไรครับ <laughs> วิเศษมากเลยครับ ไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่านี้อีกแล้ว ได้เข้าร่วมในการอนุรักษ์สัตว์ที่สำคัญแล้วก็ ยังได้ร่วมการทำงานกับคนแบบโฮเซ่ ลุยส์ทำงานตลอด 24 ชั่วโมงตลอดทั้ง 7 วันแบบนี้ด้วย ขอบคุณจริงๆนะครับผมดีใจที่ได้ช่วยครับได้ให้เวลาผมมันเยี่ยมมากเลยครับ
ครับ
Gracias señor
ครับยินดีครับ
ขอบคุณมากครับเอาละครับที่เราจะทำตอนนี้ก็คือมุ่งหน้าออกไปหาเรื่องอื่นกันดีกว่าครับมาเลย
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
เดี๋ยวโอ้อะไรเนี่ย มัน โอเคครับ อ๋ออะไรเนี่ย
ก็ต้องจ่ายนะครับ เวลามาช่วยสัตว์ที่เนี่ยนะครับ เราก็ต้องบริจาคกันหน่อยนะครับ
อ๋อ ได้ครับค่าอาหารใช่ไหม
ครับ
งั้น20เนี่ยมีทอนไหมครับ
ไม่มีทอนนะครับ แต่จะขออีกหน่อยนะครับ
โอ้โห
ขอหน่อยครับ
ไม่ทอนแล้วจะขอเพิ่มอีกเหรอ
สัตว์ไม่ต้องใช้เงินนี่คุณ เอามาให้หมดนี่เลย ช่วยเหลือกันหน่อยนะเจฟ
ที่ไหนสักแห่งที่นี่มีนักล่าท้องถิ่นซึ่งสามารถทนกับมนุษย์ได้ และเจฟจะนำมาให้ดู
ดูนี่สิครับโอเค นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะให้คุณดูละ แมวนี่สวยมากครับมันคือโอซิลอตเจ้านี่เคลื่อนตัวบนต้นไม้ได้สบายพอๆกับอยู่บนดินเลย มันเป็นแมวร่างเล็กที่ตัวใหญ่ที่สุดเท่าที่เราพบในเขตร้อนโลกใหม่ครับ ดูสิเห็นไหมสีของมันสวยมากเลยครับหลายจุดของมันช่วยสลายรูปทรงและจุดพวกนี้ก็ช่วยมันกลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อมโดยรอบด้วย และอีกครั้งครับที่ผมจะต้องจับตาดูให้ดีเพราะว่า นาทีหนึ่งมันก็อาจจะสนุกสนานแต่ว่าอีกนาทีหนึ่งมันอาจจะออกสำรวจ และอีกนาทีมันก็จะเล่นไปเรื่อยๆครับแต่อีกนาทีหนึ่งมันอาจจะใช้ขาคุณเป็นที่ลับเล็บของมันผมไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะครับหมายถึงว่าอะไรนะเหรอเมื่อผมบอกว่าแมวร่างเล็กที่ใหญ่ที่สุด แมวร่างเล็กก็คือแมวอย่างเช่นพวกมาเกแล้วก็จากูรอนดิสไม่ใช่จากัวนะครับจากูรอนดิสแล้วก็โอซิลอต เจ้าโอซิลอตพวกนี้เพศผู้แบบนี้แหละครับมันอาจจะหนักถึง35ปอนด์มันใหญ่ที่สุดครับคุณจะเห็นได้เลย เอาละครับทีนี้จับตาดูให้ดีนะครับตอนที่มันกำลังค้นหาอะไรก็ตามอยู่นี่เห็นไหมครับ แมวร่างใหญ่ประกอบไปด้วย2ชนิดครับคือพูม่าในอเมริกาเหนือเรียกกันว่าสิงโตภูเขาหรือว่าจากัว เจ้าตัวนี้มันอาจจะหนักแค่35ปอนด์แต่เป็นสัตว์กินเนื้อที่พรางตัวได้เก่งมากครับมันกินเหยื่อทุกชนิดหาจากทุกที่มันจะลงน้ำไปหาเต่าปลากบมันอาจจะปีนต้นไม้ไปจับหนูหรือว่าจับนกก็ได้ครับ ดูสิครับเห็นไหม ดูซะก่อนดูวิธีที่มันปีนต้นไม้ลงมาสิเห็นไหม คุณจะพบเจ้าตัวนี้อาศัยอยู่ เคยมีคนเห็นในอาริโซนาเม็กซิโก ไปจนถึงในอเมริกากลางแล้วก็อเมริกาใต้ด้วยครับ ออกไปเลยออกไปให้พ้นออกไปสิ อย่านั่นแหละ นอนไปเลยดีนะอย่าซน เจ้าสัตว์ตัวนี้มันมีจุดกำเนิดไม่ใช่ที่นี่นะครับมันมาจากอเมริกาเหนือและตอนนี้มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงก็ไม่รู้ แต่ยังไงซะมันก็มาแล้วนะครับอันนี้อย่านะ อย่าแยกเขี้ยวแบบนั้น เจ้าสัตว์พวกนี้มันข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามทวีปมาแล้วก็ข้ามคลองปานามามาด้วยนะครับเป็นเวลาหลายล้านปีมาแล้ว มันอาศัยแล้วก็แพร่พันธุ์ ไปจนถึงอเมริกากลางแล้วก็อเมริกาใต้ครับเหมือนกับสัตว์อีกหลายชนิด ในปานามาแห่งนี้ครับที่มาจากที่อื่นแล้วก็อาศัยอยู่ที่นี่จนเติบโตได้จนทุกวันนี้ โอ้อย่าใจเย็นใจเย็นถ้าจะเล่นกับมันก็ระวังนิ้วของคุณหน่อยก็ดีนะครับ
นอกเหนือจากโอซิลอตแล้วบริเวณนี้ยังมีประชากรป่าอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งคุณจะพบมันได้ใกล้กับรากของต้นไม้ที่โดดเด่นต้นหนึ่ง
เอาล่ะเตรียมตัวพบกับ สิ่งที่ผมคิดว่า เป็นงูที่มหัศจรรย์ที่สุดชนิดหนึ่ง ที่อาศัยอยู่ในเขตร้อนใหม่แห่งนี้ครับ นี่ไงเห็นไหม ดูซะก่อน มันกลืนไปกับกองใบไม้รอบตัวได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงๆมันคืองูที่สวยงามมากครับ มันคืองูที่มีบรรพบุรุษเดียวกันกับงูอเมริกาเหนือที่มีกระดิ่งอยู่ที่ปลายหางดิ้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 งงูหางกระดิ่งนั่นเองแต่ว่านี่มันไม่ใช่งูหางกระดิ่งครับแต่ว่าเป็นวงเดียวกัน มันคือ Bothrops asper สวยงามมากเลยครับสวยงามมากจริงๆ โอ้โหดูสิ วิเศษมากเลยครับ ผมต้องจับมันขึ้นมาอย่างระวังแบบนี้ จะได้ดูเจ้างูตัวนี้ชัดๆหน่อย
แต่มันก็ยังมีอีกชื่อหนึ่งด้วย
มันชื่อว่า Fer-de-Lance ซึ่งหมายถึงรูปของหัวเจ้าตัวนี้ครับ ถ้าคุณดูมันจะเห็นว่าหัวของมันมีรูปทรงเหมือนกับหอกหรือว่า lance ซึ่งเป็นที่มาของชื่อ ทำไมผมต้องจับมันให้แน่นน่ะเหรอเพราะว่าในปากของมันมีเขี้ยวเต็มไปหมดนะครับ มันมีพิษร้ายซะด้วยเช่นเดียวกับงูพิษทั้งหมดนั่นแหละมันมีเขี้ยวแบบ solenoglyphous ซึ่งค่อนข้างจะเยี่ยมมากเลยครับ นั่นหมายถึงเขี้ยวนั้นเกือบจะเหมือนกับนิ้วชี้แล้วก็นิ้วกลางของคุณมันหมุนได้ครับมันตั้งได้พับได้ยืดออกมาก็ได้เวลามันล่าเหยื่อมันจะพุ่งเข้าไปแล้วมันก็จะวู้ขวาร่างเหยื่อเอาไว้มันจะอ้าปากกว้างและจากนั้นก็จะฝังเขี้ยวของมันจมลงมาในตัวของเหยื่อแล้วจากนั้นก็จะดึงไปข้างหน้าครับและเมื่อมันทำแบบนั้นต่อมผลิตพิษต่อมดูวินัวสมันก็จะสูบฉีดพิษจำนวนมากซึ่งจะเริ่มทำลายเนื้อเยื่อของเหยื่อทำให้เหยื่อได้รับอันตราย และเมื่อเหยื่อถูกทำลายเนื้อเยื่อไปแล้วมันก็สามารถที่จะย่อยได้อย่างง่ายดายครับ และยังมีลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งที่เจ้างูตัวนี้เหมือนกับงู copperhead นั่นก็คือ บริเวณนี้ครับ คุณเห็นไหม นี่แหละครับรูตรงนี้ นั่นคือ ช่องรับความร้อนนั่นเองครับ ซึ่งช่องนี้มันจะทำให้สัตว์ชนิดนี้มีความสามารถที่น่าทึ่งมากครับ เพื่อการตรวจสอบความอบอุ่นที่ออกจากร่างของสัตว์เลือดอุ่นสัตว์อย่างเช่นหนูหรือว่าอย่างเช่นนกครับ และมันสามารถที่จะนอนนิ่งๆได้เลยเห็นไหมครับ เจ้าสัตว์ชนิดนี้มีความสามารถที่น่าทึ่งมากจริงๆการพรางตัวที่ใช้ในการซ่อนจากนักล่ายังตรวจพบได้จากเหยื่อ Fer-de-lance หรือว่า Bothrops viper สวยงามจริงๆนะครับ คือจริงอยู่นะครับมันอาจจะมีพิษแล้วก็มีความอันตรายอยู่มากแต่ว่าด้วยเหตุนี้พวกมันจะเป็นที่ชื่นชอบครับ มันมีตำแหน่งที่สำคัญในระบบนิเวศและผมจะวางมันไว้ตรงนี้แหละครับ และโอ้นี่ <laughs> โอเค เรียบร้อยไปต่อดีกว่าครับ
Doxzilla สารคดีระดับโลก พากย์ไทย ทดลองดู 30 วัน 79 บาท ที่ doxzilla.com
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้บริจาคอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้โหผมโดนตลอดรายการเลยนะเนี่ยครับไม่เป็นไรครับ
เพียงบินจากปานามาซิตี้ไม่นานก็จะถึงบริเวณที่เรียกว่าแดเรียน เมื่อ100 ปีก่อน มนุษย์พยายามมาตั้งรกรากที่นี่ แต่ป่าไม่ยอมให้เป็นเช่นนั้น และในที่สุดก็ชนะ และวันนี้มนุษย์ที่อยู่ที่นี่มีเพียงนักวิจัยทางชีววิทยาเท่านั้น
ตามมาเลยครับ
ทางนู้นเหรอ นี่คือชิชิลี่ครับ เขาเป็นหนึ่งในคนทำงานให้กับสถานีภาคสนามของแองคอน เขาพาเราไปยังเหมืองเก่า ซึ่งเป็นบ้านของกบประหลาดชนิดหนึ่งครับ ซึ่งผมได้ยินมาว่าพวกมันเนี่ยทั้งตัวใหญ่ แล้วก็มีสีม่วง พบแต่ในถ้ำนี้ครับ ผมจะลองระบุชนิดของมันดูนะ โอ้โห โอ้ยอะไรกันเนี่ย ดูขาผมสิครับ โอ้โอ้ โอ้ไม่นะ ให้ตายเธอไม่ดีแน่ๆเลยหมูค้างคาวสูง3 ฟุตแต่ว่าดูกบนี่สิครับดูสิมันเหมือนกับ จำได้หรือเปล่าฉันบอกจะฆ่านายเป็นคนสุดท้ายแต่ว่าฉันโกหก ฟังนะเด็กๆนี่คือการป้องกันตัวของมันนะครับมันเหมือนโอ้ เหมือนอาโนเลย
อันที่จริงกบนี่ไม่ได้ลึกลับเท่าใดนัก แม้ว่ามันจะตัวใหญ่ แต่กบชนิดนี้พบได้ทั่วอเมริกากลางและอเมริกาใต้
เดี๋ยวนี้สิครับ มันมีกล้ามเนื้ออกซึ่งหมายถึงมันเปิดฝาขวดน้ำอัดลมได้เลยนะเนี่ย <laughs> ดูขาของมันสิครับ
งูเป็นอาหารส่วนหนึ่งของกบชนิดนี้ และดูจากเจ้านี่มันอาจจะกินงูเหลือมตัวเล็กๆได้ทีเดียว
นายควรจะได้เห็นฉันที่เซาท์บีช สาวๆชอบนะนี่
สันที่อกหมายถึงล่วงเข้าฤดูผสมพันธุ์แล้ว ลักษณะอันแข็งแรงจะช่วยให้มันจีบเพศเมียได้ดีขึ้น
นี่ฟังนะได้ยินไหมฉันกำลังพูดกับนายอยู่นายกวนประสาทฉันมาก ฉันจะเอาแขนล็อกหัวของนายซะแล้วบีบให้ตาถลนออกมาเลยแบบนี้ แม้กบที่เจ๋งจริงๆนะครับเลปโตแดกทิลัส เพนทาแดกทิลัสเยี่ยมมากเลยที่เราได้มาที่นี่ครับได้ไขปริศนาเล็กๆน้อยๆและก้าวต่อไปอย่างรื่นเริงผมทึ่งมากเลยครับกับประสบการณ์ที่เหมือนจริงแบบนี้ น่าตื่นเต้นมากเลยผมไม่เคยเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยมันกินค้างคาวกินปลาด้วยนะเนี่ย ว้าว <laughs> ไปโน่นแล้ว โอ้โอ้ แกทำได้ ในที่สุดก็ทำได้แล้ว ไหนแก้เผ็ดเรา <laughs> นายใช้ระเบิด แย่มาก แย่มากจริงๆ <laughs> คือผมเลียนแบบหนังเขานะครับ เอาละครับมาเลยมาเลย อ๋อนี่ไงเจอแล้ว มานี่จะไปไหนแล้วมานี่เพื่อน ฉันไม่ทำอะไรแกหรอกน่านี่เป็นสิ่งที่น่าทึ่ง แย่จังเลยเจ้าตัวเล็กนี่ผมต้องระวังให้มากกว่านี้แล้วเพราะว่ามันเปราะบางมากครับ โอ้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  เอามานี่ มานี่สิ โอ้ผมไม่เคยลำบากขนาดนี้มาก่อนในการจับกบเลยนะครับ เฮ้ยมันยากจังเลย เอาละครับ นี่ไง ได้ตัวแล้ว นี่คือหนึ่งในเดนโดรเบส ขนาดเล็กที่สุดหรือว่ากบลูกดอกยาพิษครับ กบพิษที่อาศัยอยู่ในอเมริกาตัวเล็กจิ๋วเลยแต่พวกมันมีการป้องกันตัวที่วิเศษมากครับโดยที่มันจะผลิตพิษบนผิวหนังของมันและเมื่อถูกกินหรือว่าเข้าไปในกระแสเลือดของนักล่าสัตว์ก็มักจะตายครับนั่นคืออีกอย่างที่น่าทึ่งนี่คือเพศผู้นะครับ ที่มันทำก็คือขนส่งลูกอ๊อดไว้บนหลังของมันเห็นไหมครับ ดูสิ หลังของมันมีแต่ฟอง ฟองชีวิต ฟองที่มีกบรุ่นใหม่เช่นเดียวกับกบบางชนิด พวกมันจะนำลูกอ๊อดที่ฟักแล้วเคลื่อนที่โดยการแบกเอาไว้บนหลังของมันและจากนั้นจะส่งไปยังสถานที่ที่เหมาะในการเจริญเติบโต ก็ยกตัวอย่างเช่นเจ้าโบลมิเลียส วิเศษมากเลยจริงๆนะครับถึงแม้ว่ามันจะตัวเล็กแต่ว่า มันน่าจดจำมากๆเลยกบพิษ ดูสิครับ เอาเลย และตอนนี้ผมจะพาคุณเดินทางย้อนเวลากลับไปนะครับรู้ไหม บางคนบอกว่าเจฟมันทำไม่ได้หรอกนะตอนสมัยที่ผมเรียนมหาวิทยาลัยนะกำลังเรียนที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพของปากนะครับและผมก็บอกว่าโลกนี้ต้องมีเครื่องย้อนเวลารอให้เราสร้างอยู่แน่ๆเลยคุณเชื่อไหมและ นี่ไงครับมันทำงานประมาณนี้แหละครับน้ำไหลเข้ามามันจะโยกเกียร์ไปรอบๆแบบนี้เห็นไหมครับโอเค แล้วจากนั้นก็มีไอ้น้ำเกิดขึ้นเห็นไหมนี่คือจุดที่แรงโน้มถ่วงมันตีกลับนะครับโอเคนะ ดาวเทียมจิ๋วที่เหมือนกับดาวย่อยๆนี้จะเริ่มหมุนไปหมุนไปรอบๆรอบๆรอบๆและก่อนที่จะทันรู้ตัวคุณจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับไดโนเสาร์ครับว้าวๆมาพูดเรื่องจริงกันหน่อยดีกว่านะครับ ดูทางนี้สิ ดูสิว่า อะไรที่มัน กำลังเคลื่อนไหวผ่านตรงนี้ กลมกลืนสุดๆมันเป็นงูที่น่ากลัวมากครับนี่คืองู Eyelash Viper แม้ว่าจะไม่ดุแต่ว่าพวกมันมีพิษที่ร้ายกาจมากจริงๆครับ โว้วอุ้ย ว้าว เอาละครับมันจะฉกได้ไกลด้วย ระวังหน่อยนะครับ เวลาที่ทำงานกับงูพิษเนี่ย ถ้าคุณพลาดแล้วก็ จบเห่กันเลย แล้วคุณจะโทษมันไม่ได้ด้วย แต่ว่าโทษมันง่ายที่สุดครับ เอาละ โอ้ยตายเถอะโอ้ ผมกลัวจังเลยตอนนี้ไม่รู้ว่าจับมันได้หรือเปล่าแต่ว่างูพิษเนี่ย เจ้างู Eyelash Viper เนี่ยมันเป็นนักปีนที่ยอดเยี่ยมมากครับและถ้าหากว่าคุณเผลอไปจับหางของมันเข้าแล้วก็คุณก็เหมือนกับให้เชือกมันไต่ขึ้นมาที่นิ้วของคุณเลย มันเกือบทำได้ และ มันก็เร็วมากด้วยครับ และถ้าผมโดนเจ้างูนี่กัดที่นี่และไกลจากคนขนาดนี้แล้วก็ผมคงจะตายแน่ๆเลยเพราะว่ามันมีพิษที่ร้ายแรงมากจริงๆดูเหนือตาเขามาสิครับ เห็นแนวเกล็ดนั้นไหม สวยงามมากจริงๆครับ นั่นแหละครับที่มาของคำว่า eyelash หรือว่าขนตาครับนี่เป็นงูที่สวยที่สุดในโลกใหม่ครับ และพวกมันก็มีหลากหลายสีสันมาก คุณ อาจจะเจอสีส้มหรือว่าคุณอาจจะเจอสีเหลือง หรือว่าสีเขียวก็ได้ และเจ้านี่มันก็ เหมือนกับซินนามอนครับ และถ้าคุณคิดว่าแถบสีซินนามอนบนตัวของมันสวยแล้ว ลองดูนี่ดูท้องเขามาสิครับ สวยมากเลยสวยอะไรแบบนี้ เห็นไหมครับ ที่ท้องของมันเนี่ยสวยมากเลยผมไม่สนว่าคุณกลัวสัตว์เลื้อยคลานถึงขั้นโฟเบียขนาดไหน ความกลัวงูที่ไม่ธรรมชาติในตัวของคุณแต่ก็อดไม่ได้ที่จะต้องดูมันนะครับไม่ว่าคุณจะชอบมันหรือไม่ก็ตามเห็นสัตว์สวยงามพวกนี้แล้วสีสวยจริงๆครับแล้วก็มีขนตาซะด้วยเห็นไหมขนตาที่ทำมาจากเกล็ด สวยมากจริงๆครับเป็นงูพิษที่สวยมากเหลือเกิน โอ้ วิเศษมากเลยครับเป็นประสบการณ์ที่เยี่ยมมากจริงๆและนั่นคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในการสำรวจแดเรียน มีหลายอย่างที่พบได้ที่นี่ครับ ทั้งแมลงสัตว์เลื้อยคลาน ทุกอย่างเลยครับมีเป็นตันๆ ว้าว เย้ยนี่อย่า โอ้แค่ล้อเล่นนะครับเล่นละครเก่งไหมผมเนี่ยคุ้มค่าที่นำมายังสัตว์ที่แสนพิเศษนี้ครับ และเท่าที่ผมทราบและเท่าที่นักชีววิทยาสัตว์ป่าในส่วนนี้ของโลกส่วนใหญ่จะทราบนี่คือแรปเตอร์โลกใหม่ที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยครับมันวิเศษมากๆเลยมันเป็นนกอินทรีขนาดใหญ่ที่สุดที่คุณจะพบได้ในโลกใหม่ครับ มันคือนกอินทรีฮาร์ปี้และนี่คือสัตว์ที่ไม่ได้ทำให้ผมกลัวเลยแต่ว่าแน่นอน มันทำให้สล็อตและลิงจำนวนมากกลัวครับ อันที่จริงแล้วมันเป็นสัตว์ที่กินลิงครับ มันมีความสามารถในการจิกลิงแมงมุมจากยอดไม้ได้ด้วย มันใช้กรงเล็บพวกนี้แหละครับ เห็นไหมนกอินทรีฮาร์ปี้มีกรงเล็บยาวถึง 5 นิ้วครับ กรงเล็บที่ออกแบบมาเพื่อจะบดกระดูก ทะลวงกระดูกสันหลัง ฉีกเนื้อ ตรึงร่างเหยื่อที่หนักกว่า 20 ปอนด์ และดึงมันขึ้นจากยอดไม้ คุณคงจะสงสัยว่าทำไมผมถึงยอมให้มันเกาะบ่าผมได้นะครับ แน่นอนเราไม่ได้เอามันมาจากป่า แต่ว่าเจ้าตัวนี้และนกอินทรีฮาร์ปี้อีกจำนวนหนึ่งรวมถึงแรปเตอร์อื่นๆ เป็นส่วนหนึ่งของโครงการอนุรักษ์ที่สำคัญในปานามาครับ รวมทั้งส่วนอื่นๆของโลกพารากอนฟัน พวกเขาเชี่ยวชาญในการอนุรักษ์แรปเตอร์ พวกมันชอบโมโห มันทรงพลังมากครับ บินได้ยอดเยี่ยมด้วย มันจัดการกับเหยื่อเต็มไปด้วยพละกำลัง มันเชี่ยวชาญมากเลยครับ พูดถึงการเป็นพ่อแม่ พวกมันอายุยืนนะครับ อาจจะอยู่ 60-70 ปี และมีคู่ตัวเดียว เมื่อเพศผู้เพศเมียตกลงใจกัน มันจะอยู่ด้วยกันไปตลอดแหละครับ และพอมันเป็นพ่อแม่ที่ดีมากครับ มันจะให้กำเนิดลูกใหม่ๆทุก 2-3 ปี บางทีวางไข่2 ฟอง แต่ว่าสุดท้ายจะมีตัวเดียวที่เหลือรอด พวกมันเปรียบเสมือนเสือจากัวพูม่าแห่งยอดไม้ พวกมันคือยอดของพีระมิดของอาหารบนยอดไม้ครับ และเจ้านี่มันกล้ามากเลยหยุด หยุดนะหยุด แกรู้ไหม แกในใกล้สูญพันธุ์เต็มทีแล้ว อินทรีฮาร์ปี้วิเศษมากครับ ผมว่าเป็นวิธีการแสนมหัศจรรย์ในการจบการผจญภัยของเราที่นี่ในปานามาครับ เจ้าอินทรีนี่ไม่เพียงแต่มันจะเป็นสัตว์ที่แสนวิเศษนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นตัวแทนของสัตว์ และที่อยู่ในปานามาอีกด้วยล่ะครับ เพราะว่าทุกท่านครับ นี่คือนกประจำชาติของปานามา แล้วพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับ กับผมเจฟคอวินครับ
Doxzilla สารคดีใหม่เพียบ Full HD ทดลองดู 30 วัน 79 บาท ที่ doxzilla.com